ห้องเต็มแล้วเหรอห้องเต็มแล้วเหรอห้องเต็มแล้วเหรอ
อย่าโอ้ยมีคนรู้ มีคนเซนแรงไง
เต็ม
ชะตาขาดแล้วมึงอะชะตาขาดแล้ว ชะตาขาดแล้ว
ทำมาแล้วทำมาแล้ว เฮ้ย ทำมาแล้วทำมาแล้ว
มันไปถึงขั้นนั้นแล้วอะที่ช่องพวกกลัวไปมันย้อนกลับมายุคนั้นแล้ว
อ่ะ โอเคหมอก่อนหมอ
วันนี้ โอ้เจอรี่อยากโดนเจอรี่อยากโดนจังเลย
บอกเลยแล้ว
อยากโดนกระทืบว่ะทำไมแถวพี่แม่งเหมือนใครกำลังแดกอะไรอยู่วะ
เอาเราไม่เชื่อทั้งเรากูไปเออเว้ย
เอาเอง
เออมาออกอะไรวะ
คุณแม่เคยพูดเอาไว้
เสียงพี่มัน
ถ้าอยากโดนต่อต้องมาก่อน
อธิบายไม่ถูก
พุ่งไม่
อะไรนะพี่
ก็มึงล้างมาไงไง
อะไรยังไง
รอดทันครับกูทันนี่กูรอด
มันโบ๊ะมันโบ๊ะ
มันมาแล้ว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  คีร่าไม่กัดแค่หยุมโอ้ยหยุมหัวกันแบบนี้เลยเหรอ แหมแล้วกูยิ่ง
ไปหาอยู่กับเทพเจ้าของข้าดีกว่า
ไปหาเทพเจ้าของแก อย่า นี่
เฮ้ยมึงตามยันบ้านกูเลย มันเล่นยันบอกกูเลย
ไปหาล่าท้าผีปะ
ล่าท้าผีผีหลอกรอ
ผีมันมาแล้ว
ผีมันไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวโอเราไปล่าท้าผีกันดีกว่า มานี่เรานัดล่าผีนัดล่าท้าผีนัดล่าท้าผีจริงป่ะจริงไม่เชื่อถามเจ้าตัวเลยโอเคเดี๋ยวอย่างแรกเลยเราจะ
แกไม่รอดแน่
เดินเข้าป่าไปเว้ยเชื่อกูป่าช้าเนี่ยผีเดี๋ยวแล้วมันจะวิ่งคนแรกเราไปแล้วเฮ้ยไปล่าท้าผีด้วยกันไม่ใช่เหรอเฮ้ย
กูไม่อยู่แล้วโว้ ย
เนี่ยมันคือแผนมันคือแผนมันคือแผนรู้ไหมว่าเมื่อกี้ถ้าพี่ไม่มีหลวงปู่เขาเครื่องนี้พี่ตายไปแล้วนะ
เอ๊ะป่าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมาดูป่าล่างแม่งเฮี้ยนว่ะเราไปป่าบนดีกว่าป่าบนน่าจะปลอดภัย
ได้ไง
เฮ้ยป่าบนปลอดภัยเชื่อกูตามมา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 อย่าป๊อดอย่าป๊อดไอ้น้องอย่าป๊อดไอ้น้องอย่ากลัวผีอย่ากลัวผี
ป้องกันเทคโนโลยี
อย่ากลัวผีอย่ากลัวผีไม่ต้องกลัวเอ้ยกูมีหลวงพ่อคอนเคอร์กลัวเฮียอะไรกูมีหลวงพ่อคอนเคอร์กูมีหลวงพ่อคอนเคอร์เป็นไงหลวงพ่อคอนเคอร์
กัดคอไป
บ้านหลวงพ่อเขาช่วยได้ไหมล่ะ ดู
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเรายืนวนอยู่ตรงเนี้ยอีกสักหน่อยจะภาพตัดด้วย ถ้าเกิดเรายืนอยู่แถวเนี้ยนานๆเนี่ยสักหน่อยจะภาพตัดด้วย เฉย เฮ้ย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 เหี้ยเลย ตัดจริงด้วยว่ะตัดแบบตัดทีแม่งกูดูที่อยู่บ่อเลย
อ้าวเดี๋ยวกูเริ่ม อยู่บัวแบบไม่ต้องว้าเลย
เฮ้ย แหมพระจันทร์ขึ้นเต็มดวงซะด้วยวันนี้เราเจอผีอะไรเราจะเจอผีจีนหรือเปล่า มาก็มากูไม่กลัวกูไม่กลัวผีอะไรทั้งนั้นแหละใครเขากลัวผีกันไอ้เหี้ยตัวจะเป็นควายอยู่แล้วมีแต่พวกเด็กปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละกลัวผีอะเด็กน้อย
มาไป หน้าแล้ว
มีแต่เด็กน้อยกลัวผีอยู่ไหนมึงก็มาออกมาอยากเจอว่ะแน่จริงมึงก็ออกมาโผล่มาหลอกกูดิเฮ้ยผีอยู่ไหนเฮ้ย ผีหลอกกู แน่จริงมึงก็มาหลอกกู มาหลอกกู มาหลอกกู ไป
แล้วนะผีวิ่งไม่มาช่วยกูกันบ้านอ่ะแล้วมันตายสี่เลยชิบหายแล้ว
เงียบเลยไม่ต้องห่วงกันเลยทีเดียวเชียวมาแล้วแม่งวิ่งมาแล้วมันมาแล้วฉันจะตามแกไปทุกที่มันมาแล้วมาแล้วโอ้ยเจียรอดด้วยผีอีกตัวเดี๋ยวผีอีกตัว
มาดิมาดิ
หลวงพ่อคอนเคอร์เดี๋ยวพระโดมึงห้อยยัง
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ห้อยแล้วโอเคห้อยแล้วนี่ถ้าห้อยแล้วหลวงพ่อคอนเคอร์จะคุ้มกันภัยได้เว้ย เงียบ
กลัวผีกลัวผีกลัวผีทำไม
มาล่าท้าผีของบัฟฟ้ามาเฮ้ยมีเอ้ยเดี๋ยวมันโอเขาบอกว่าผีบัฟฟ้ามันเฮี้ยนว่ะเรามาดูไหมผีบัฟฟ้า เดี๋ยวดิมึงใครเนี่ยเฮ้ย กูยังไม่ได้ไปไหนเลย มึงฟังกูตกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเป็นจะเดือดกำมันตาย
เอาผีบัฟแดงไปก่อน เอาผีบัฟแดงไปก่อน แหมวันนี้เหมือนเราจะเจอผีสลับกันนิดหน่อยนะครับตอนแรกวางแผนว่าจะไปล่าพาผีบัฟฟ้าแต่ดันได้ผีบัฟแดงมาแทนซะนี่โอ้เยี่ยมจริงๆเลยโอ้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  เขาคมนี่กูมี crucifix กูมีไม้กางเขน You hunt this place in the name of the Lord I command you to go back where you come from let your soul return to the earth โอ้ยเหี้ยตายฮะ
มันว่าแบบ
ระวังผีมันม่วงนะผีมันม่วงไม่อันตราย
อันนี้ไม่ยิงคนยิงป้อมพี่
เออผีมันม่วงมันยิงป้อม
เปลี่ยนบอกเลยพี่เปลี่ยนบอกเลยว่าล่าท้าผีเลย